ช่วงติวรักเต็มร้อย
ผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้โรคติดต่อทางเพศเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวเราสามารถที่จะอยู่กับมันได้ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะป้องกันตัวเราเอง วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศให้มากขึ้นกันเลยกันนะครับเราอยู่กับกูรูรักนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์ครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกน่าสนใจมากคุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอายุสิบหกปีนะครับเป็นชายรักชาย การพูดคุยกับเพื่อนในโลกโซเชียลเนี่ยทำให้ผมเห็นอะไรมากขึ้น เพื่อนของผมเนี่ยได้ส่งวิดีโอคลิปโป๊เข้ากลุ่มแชทครับตามภาษาโรงเรียนชายล้วนนะครับมีอะไรก็จะส่งกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมเห็นคลิปผู้ชายช่วยเหลือตัวเองครับ โดยเอาท่อใสๆเป็นแท่งยาว แย่เข้าไปทางท่อปัสสาวะเสียบเข้าไปลึกมาก พร้อมกับช่วยเหลือตัวเองจนสำเร็จความใคร่ตอนที่ดูก็ทั้งกลัวทั้งเจ็บแทนครับ เลยอยากถามว่าแบบนี้เนี่ยเป็นอันตรายไหม
คือนอกจากว่ามันจะท่อเล็กแล้วเนี่ยนะฮะไอ้เยื่อบุของไอ้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันบางมาก
ครับ อืมฉีก
มันนุ่มมาก
อืม
ขาดง่าย
มันไม่ได้เหมือนผิวหนังนะอย่าไปเข้าใจว่ามันเหมือนกับผิวหนังนะครับจริงๆมันเป็นเยื่อบางๆเท่านั้น
ครับ อืมอืม
ค่ะ
เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่อมันก็แค่แค่ตอนหมอเป็นหมอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เวลาที่เราจะต้องฝึกการใส่ท่อปัสสาวะ
ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยนะฮะที่ปัสสาวะเองไม่ได้หรือท่อผ่าตัดเราต้องใส่ให้ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ใช้แค่ท่อที่เป็นยางนุ่มๆนะผลิตอย่างดีนะครับเราต้องมีการเรียนรู้กันอย่างดีเลยนะครับว่าจะสอดยังไง
อืม
ค่ะ
ให้ไม่เกิดอันตรายกับคนไข้
อ
อ๋
ใช่ไหมคืรับขนาดแบบ
ม
อ
สอดเบาที่สุดแล้วก็ยังเลือดออกได้เลยเพราะว่าเยื่อบุมันบางมากแล้ว
อืม
ค่ะ
ท่อมันก็เล็กนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายนะครับแต่นี้ต้องยอมรับเลยคุณโน้ตว่าจริงๆมันมีมานานนะ
ครับ อืม อ๋อเหรอ
อืม
อ่ามันไม่ใช่แบบเฉพาะยุคนี้นะสมัยก่อนเขาเคยอันนี้ไม่แนะนำนะครับแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเขาใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นแท่งๆยาวๆ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สอดเข้าไปพร้อมกับการช่วยเหลือตัวเองอ่าก็จะ
การช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ได้แบบเพิ่มรสชาติ
อ๋อเหรอ
อ่าทางเพศก็เหมือนกัน
โอ้แล้วดินน้ำมันมันไม่คาอยู่ในนั้นเหรอคะ?
ก็เคยมีขาดหลุดไปไงก็ต้องไปหาหมอให้เอาออกใช่ไหม
โอ้โฮ
โอ
ครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้แบบว่าเป็นแท่งพลาสติกนะครับ
้ ครับ
เป็นยางนุ่มๆบ้างก็มีนะครับในการสอดแล้วช่วยตัวเองไปบางทีช่วยด้วยคนเดียวบางทีช่วยกันทำสองคนเพิ่มรสชาติให้เขาได้นะครับแต่อันเนี้ยหมอก็
อืม โอ้ ไม่แนะนำเลย
คิดว่าไม่แนะนำนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเกิดแผลเจ็บใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับเลือดออกได้ใช่ไหมครับแต่ในระยะยาวสมมุติเราทำบ่อยๆคุณโน้ต
ค่ะ
คิดดูนะเวลาที่เรามีแผลบ่อยๆมันเกิดอะไรขึ้น
พังผืด
แผลเป็น
อืม
ค่ะ
ถูกไหมพังผืดอย่างที่คุณโน้ตว่าใช่ไหมครับพอเกิดนานๆปุ๊บนะครับ
อืม
อุดตันใช่ไหมฮะ
มันก็จะอุดตันคือถ้าสมมุติว่าเราสอดด้วยท่อพลาสติกแข็งๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วมันก็เกิดแผลเป็นวันหลังฉี่ไม่ออกหรือถ้าแลกกันน้องภูมิแลกกันอย่างเงี้ยเสียบคุณเสียบชั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
โอ้ เลือดปนกันเลยนะคะเนี่ย
มัน อ่ะมันติดอยู่แล้วอ่ะจะเอสก็ติดใช่ไหมครับ
อา
อืม
โรคหนองในก็ติดหนองในเทียมก็ติดอันนี้สร้างความเดือดร้อนกับตัวเองไหมฮะ
ค่ะ เดือดร้อนตัว
ใช่
หมอว่าเดือดร้อนนะ
เองแล้วก็ผู้อื่นด้วยถ้า
ถูกต้อง
เอาเป็นว่า
แลกกันใช้
ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่โรคจิตแต่เราไม่แนะนำนะครับนี่เรียกว่าเป็น sex toy ไหมคุณหมอถือว่าเป็น sex toy ไหม
ก็เป็น ใช่ก็เป็นได้ออกแนวน่ากลัวนิดนึง
โอ้ อันตราย
ครับ
นะครับนะแต่ว่าหมอคิดว่าตัวเร่งอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็
ค่ะ
ครับ
น่าเป็นห่วงด้วยก็คือการใช้ยาเสพติด
โอ
แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเออมันมีเพศสัมพันธ์ได้นานมีเพศสัมพันธ์แปลกๆได้แต่ว่า
้
อันตรายก็จะเกิดขึ้นถูกไหมครับไอ้ยาเสพติดพวกนี้เนี่ยมันเอาสติสัมปชัญญะออกไปจากเรานะครับ
ใช่ ครับ
อืม
เราวันดีคืนดีที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่มีความสามารถเราเก่งเรากล้าตัดสินใจเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าพอไปเจอยาเสพติดปุ๊บเนี่ยพังเลยหมอ
อืม ครับ
โอ้
อืม
เจอคนไข้หลายคนซึ่งใช้คอนดอมรู้จัก
ครับ
ค่ะ
เลือกคู่นะตรวจร่างกายเป็นประจำแต่พอใช้ยาเสพติดวันสองวันปุ๊บหลุดเลยกลับมานั่งร้องไห้ต
อืม
อืม
ิดเชื้อ เอช ไอ วี แล้ว
อืม
ค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ คำถามนี้สอบถามคุณหมอเข้ามาทาง Facebook ของชูรักชูรสค่ะ ดิฉันเป็นหูดหงอนไก่ขึ้นที่อวัยวะเพศ รักษามานานแล้วนะคะ ไม่หายสักทีเลยค่ะ มีวิธีการรักษาให้หายขาดไหมคะ รักษามาหลายเดือนแล้วด้วยค่ะ
หูดหงอนไก่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต
ครับ
อืม
ถูกไหมครับมันก็คือแค่เป็นเป็นเม็ดโผล่ขึ้นมานะแต่ว่ามันไม่อันตรายถึงชีวิตแต่มันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ อ้อ อืม
ครับ
มันเป็นเอเลี่ยนอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนก็จะรู้สึกขยะแขยง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้บ้างเหมือนกันนะครับคือมันเกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งมันทำให้เกิดหูดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เวลาเป็นขึ้นมาเนี่ย สองสาม ปีแรกมันจะเป็นซ้ำบ่อย
อืม
นะเวลามันเป็นขึ้นมาเราก็ไปจี้เนาะไปจี้หลุดไปเดี๋ยวก็เป็นซ้ำอีกจี้หลุด
อ้อ ค่ะ โอ
อือฮึ
ไปเดี๋ยว้ก็เป็นซ้ำอีกไม่กี่เดือนนี่จริงๆเนี่ยไม่ยังไม่ได้นานพอนะครับหลังจาก
ค่ะ
สองสาม ปีแล้วมันจะเริ่มน้อยลง
อืม
อืม
เพราะว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะสามารถจัดการ
ปรับตัวกับมัน
มันได้นะครับแล้วก็สามารถควบคุมมันได้
ค่ะ
ครับ
ดี
อ้อ
ระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือยังไงมันก็ไม่หายถาวร คล้ายๆกับไวรัสที่จะอยู่ข้างในตลอดใช่ไหมครับ
บางคนก็หายเหมือนกันคือภูมิคุ้มกันของเราสุดท้ายก็จัดการมันได้หลังจากระยะเวลา
เราจี้หัวมันออก อ๋อบางคนก็ได้ครับ อืม
สองสาม ปีนะครับแต่ว่าบางคนมันก็ยังอยู่เป็นติดเชื้ออยู่ที่ผิวหนังโดยที่เรามองไม่เห็น
ครับ
อืม
ครับ
ก็ได้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือเกิดได้แต่ถามว่ามันอันตรายถึงชีวิตไหมมันไม่ได้อันตรายติดต่อได้ไหมติดต่อได้นะติดต่อไปคู่นอนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
อืม ครับ ครับ
โอ้ แล้วถ้าอยากรักษาให้หายขาด มีวิธีไหนที่พอแนะนำได้ไหมคะ?
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากเป็นเลยนะครับก็คือว่าพอเอ่อเข้าอายุป หก
ครับ
ค่ะ
มหนึ่งเนี่ยน้องๆผู้หญิงเนี่ยไปฉีดวัคซีนเลย
อืม
อา
อ่าอันนี้ควรเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีวัคซีนซึ่งป้องกันหูด
ค่ะ อืม
นะครับแต่ในวัคซีนตัวเดียวกันนั้นเนี่ยมันป้องกันสิ่งที่หมอสนใจมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือป้องกันมะเร็งปาก
มะเร็งปากมดลูก
อื
มดลูกเพราะว่า
ใช่ไหมคะ?
ม
เชื้อไวรัส เอช พี วี บางสายพันธุ์
ค่ะ อืม
มันสามารถทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้เพราะฉะนั้นฉีดตั้งแต่อายุเนี่ยป หก นะครับ
ค่ะ
อืม
มหนึ่ง เลยนะครับส่วนผู้ชายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าฉีดคือฉีดป้องกันผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอาจจะมีกลุ่มพิเศษอย่างเช่นกลุ่มชายรักชาย
อืม
นะครับหรือกลุ่มที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้ฉีดเลยนะครับจะได้
ครับ อืม
ค่ะ
ป้องกันมะเร็งทวารหนักนะครับได้ด้วยนะครับ
อื ม เอาละครับ คำถามสุดท้ายจากทาง Facebook หน่อยนะครับคุณหมอครับเขียนมาว่าขอถามหน่อยนะครับ
ค่ะ
การมีอะไรกันทางประตูหลังแล้วหลังใน มันจะมีผลยังไงกรณีชายกับชายครับคุณหมอ
กรณีที่พูดเนี่ยน่าจะไม่ใส่ถุงถูกปะ
ไม่น่าใส่ครับ
เพราะว่าก็หลังข้างในเลยนี่
ใช่
ค่ะ
ถูกไหมครับเนาะก็บางคนก็จะชอบนะ
ครับผม ครับ
นะฮะเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพศสัมพันธ์แบบธรรมชาติความรู้สึก
อืม
ครับ
คือเนื้อกับเนื้อนะครับแล้วก็ความรักมันแนบแน่นกันมากกว่าการใส่ถุงยางอนามัยอันนี้เราเข้าใจในบางคู่ถ้าคุณสามารถจัดการได้ว่า
ครับ
เอ้ยอีกคนไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้ไปติดโรคมาใช่ไหมครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้นะครับ
อืม
ทางทวารหนักเนี่ยเยื่อบุมันก็บางเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่โดนสอดใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะฉีกขาดง่าย
อืม
พอฉีกขาดง่ายปุ๊บนะครับไวรัสก็จะเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยถึงแม้ไม่หลั่งในก็ตามคือหลั่งในแน่นอนน้ำอสุจิก็นำเชื้อ
โอ้
เอช ไอ วี เข้าไปในแผลที่ฉีกขาดอยู่แล้วนะครับแต่ถึงแม้ไม่หลั่งในบางคนบอกผมไม่ได้หลั่งในผมก็มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้สวมถุงยางและมาหลั่งข้างนอกอันนี้เสี่ยงไม่เสี่ยง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆน้ำหล่อลื่นตอนที่มีอารมณ์อ่ะมันจะมีน้ำเป็นเมือกๆออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
อันนั้นก็มีเชื้อแล้วนะครับเพราะ
โอ
อืม
ฉะนั้น้เนี่ยถ้าไม่ใส่ถุงยางอนามัยมันมีแผลฉีกขาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อสามารถเข้าไปตามรอยแผลฉีกขาดได้แล้วก็มีการวิจัยบางอันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับว่าถ้ามีแบบนุ่มนวลมากเลยนะไม่ฉีกขาดแบบว่าแบบเนิบๆเนี่ยนะแต่ว่าเชื้อสามารถจะส่งผ่านเข้าไปในเยื่อบุได้เหมือน
อืม ค่ะ
อ๋อเหรอ
กันโดยไม่มีรอยฉีกขาดเพราะว่าเยื่อบุมันบางมาก
อื
โอ้โ
นะครับมันไม่ใช่
ม
ฮ
ผิวหนังผิวหนังมันกันได้แต่เยื่อบุกันไม่ได้
ค่ะ ยังไงถุงยางอนามัยปลอดภัยเต็ม
ครับ อืม
ปลอดภัยกว่าใช่ครับเพียงแต่ว่าใช้ให้ถูกนะครับและถ้าเป็นประตูหลังเนี่ยยิ่งต้องใช้สารหล่อลื่นด้วยนะ
ที่กว่านะคะ
อืม
นะครับเพราะมันแห้งของผู้หญิงมันมีสารหล่อลื่นโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายไม่มีสารหล่อลื่นโดยธรรมชาติ
ก็ต้องใช้เจลช่วยเข้ามาหน่อย
ค่ะ
อ่าใช้เจล water base หรือเป็น silicone base เนี่ยมันก็จะทำให้มันโอกาสที่จะเกิดแผลฉีกขาดเนี่ย
ครับ ครับ
น้อยลงนะครับนะฮะ
ค่ะ
อา
แต่นอกเหนือจากนั้นอันนี้เป็นเรื่องใหม่ละ
อืม
ให้ความรู้กันใหม่ก็คือว่าการป้องกันนอกเหนือจากการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยนะครับก็คือมีการกินยาป้องกันก่อนเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
โอ้
อันนี้เรียกว่า PrEP
ครับ
ชื่อเล่นเนี่ยตอนนี้จริงๆประชาชนเริ่มรู้มากขึ้นแล้วนะครับเรื่องของ PrEP P R E P PrEP แปลว่าการกินยาป้องกันก่อนเสี่ยง
ค่ะ
กินวันละเม็ดนะโดยการวิจัยกินวันละเม็ดทุกวันนะครับแล้วมีเพศสัมพันธ์สมมุตินะฮะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัยมันป้องกันการติดเชื้อได้
ครับ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือเราต้องกินไปเลยทุกวันนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณภูมิจะกินอ่าเราก็จะกินวันละเม็ดวันละเม็ดแล้วหมอเราบอกว่ารอเจ็ดวันนะแล้วคุณภูมิค่อยเริ่มแบบอ่าออกไปใช้
โอ้โฮ ครับ อื
อ๋อ
ชีวิตอย่างเงี้ย
ม
ค่ะ
พอเจ็ดวันปุ๊บระดับยามันได้หลังจากนั้นก็สามารถจะมีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว
อา
ครับ
ป้องกันได้คู่กันกับการใช้ถุงยางนะเพราะว่า PrEP ป้องกันเฉพาะการติดเชื้อ
อ๋อ
เอช ไอ วี PrEP เนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องดีมากเพราะช่วยป้องกันได้เป็นครั้งแรกที่มียาป้องกันได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะใช้เนี่ยต้องคุยกับหมอหน่อยนึงนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับคุยกันว่าเออควรใช้อย่างไรมีข้อควรระวังอย่างไรนะครับก็จะได้ปลอดภัยและมีความสุขได้
อืม ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนายแพทย์วัชระ พุ่มประดิษฐ์นะครับ คุณหมอขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ เรื่องของสภาพจิตใจ เรื่องของสุขภาพร่างกาย เป็นสิ่งที่เราต้องหมั่นดูแลนะครับ
อืม
ลองคิดดู ถ้าเราเป็นโรคเนี่ยคงไม่สนุก ถ้าอยากให้เซ็กแสนสุขเนี่ยเราควรจะต้องมีเซ็กแบบป้องกันครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆบอสซินี่ค่ะ เครื่องประดับ Tom Dick and Harry รองเท้ามาดามฟลามิงโกด้วยค่ะ คืนนี้เราสองคนลาไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
การเซ็กซี่อ่ะไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเปิดๆก็ได้ เปิดนิดเปิดหน่อยเหมือนแฟชั่นอ่ะ อย่างเช่นอาจจะมีพาขานิดนึง เป๋เปิดไหล่เอ้ยโชว์ไหปลาร้านิดนึงอะไรเนี้ยคือโชว์เป็นสัดส่วนให้เห็นสรีระของร่างกาย อันนั้นก็ดูเซ็กซี่ขึ้นมาแล้ว ไม่จำเป็นถึงขนาดจะต้องแบบว่า โชว์หน้าอกเปิดพุงหรือว่ากางเกงสั้นจุ๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับความเซ็กซี่เนี่ยการดูแพงเนี่ยคือมันจะต้องปิดบ้างอ่าแล้วก็เปิดนิดๆให้มันดูน่าค้นหาอย่างนั้นอ่ะก็จะว่ามันจะดูแพง
รักคืออะไร